โหรถตู้มันไปไม่ได้ไปโอ้โห
ทางมัน
ฝุ่นเป็นลูกรังเป็นอะไรแบบโหวุ่นวายไปเพื่อที่จะไปเนี่ยดูความยากลำบากนะครับใครที่อยากจะทำบุญเนี่ยเดี๋ยวโอนเข้ามาบัญชีวัดนะเพื่อที่จะทำทางเข้าไป ตุ้ยก็ไปเดินถ่ายรูปเล่นมันมีภูเขามีหินเราก็นั่งเปิดรายการอาจารย์ก็นั่งดูภพภูมิที่นี่ว่าตรงนี้มันเป็นที่ที่เคยมีมาพักทัพ
ครับ
อืม
ชาวบ้านเคยถูกโกยต้อนเข้าไปอยู่ในถ้ำเนี่ยข้างล่างเนี่ยมีถ้ำนะ
อ๋อข้างล่าง
ที่เรานั่งอยู่ข้างบนเนี่ยข้างล่างมีถ้ำแต่ตอนนี้ถ้ำมันถูกปิด
อ๋อ
จริงไหมถามพระอาจารย์อาจารย์บอกจริงตอนนี้ถ้ำเนี่ยถูกปิดไว้ทั้งก่อนเนี่ยมันเป็นโถงข้างในเนี่ยอาจารย์บอกว่าเคยเห็นคนจำนวนประมาณหลายร้อยคนน่ะเป็นผู้หญิงเป็นอะไรถูกเกณฑ์มาหนีสงครามหนีการตายอาการถูกฆ่าอยู่ในเนี้ยเต็มเลยอาจารย์ก็หันมาบอกพี่
อ๋อ ครับ
คนที่มากับพี่อะใครอะ เราก็บอกอ๋อน้องศิลปินมือกีตาร์วงเพกาว เขาอะเกี่ยวพันกับสถานที่แห่งนี้โดยตรงเลยเขาถึงได้มากับพี่เนี่ยเชิญเขามานั่งได้ไหม
อ้าว
อือฮึ
มันก็ตุ้ยตุ้ย นั่งตุ้ยมันก็มาแบบงงๆอะไรอะพี่ <laughs> ก็นั่งคุยกัน อาจารย์เขาเริ่มเลยเนี่ยเขาเคยจะเอาชีวิตคุณหลายครั้งแล้วเนี่ย เคยประสบอุบัติเหตุเกือบตายแล้วใช่ไหมครั้งหนึ่ง ตุ้ยก็บอกครับรถตู้วงคว่ำครับผมหลังหักครับเกือบหลังหักเลยครับ
อืม
เออก็แบกกันออกมา เราก็เฮ้ยกูสนิทกูยังจำไม่ได้เรื่องนี้เรื่องรถตู้มันคว่ำมานะ
ครับ
ครับ
เออ ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ว่าไป เหตุการณ์ก็คือตุ้ยในอดีตชาติเคยเป็นทหารสมมติว่าสามคนมาเงี้ย
ครับ
อีกสองคนพาผู้หญิงพาไพร่พลเข้าไปอยู่ในถ้ำแล้วพี่เป็นตุ้ยสมมติเป็นตุ้ย
ครับ
พี่อาสาบอกเฮ้ยเดี๋ยวมึงอยู่นี่ดูแลคนที่นี่เดี๋ยวกูจะกลับไปที่ที่ทัพใหญ่เพื่อที่จะเอาทัพใหญ่มาช่วยมาเอาคนออกหรือมาช่วยอะไรเงี้ยตุ้ยกลับไป
ครับ
ไปแล้วไปรับ ไม่กลับมา
อ๋อ
ที่นี่ตายหมดเพื่อนก็แค้นไง
อ๋อ
ในความแค้นของเพื่อนนี่คือ กูรอมึงนะว่ามึงไม่มาเนี่ยกูก็รอมึงเพราะฉะนั้นการไปของตุ้ยวันนั้นกับไปกับพี่เนี่ยเขารอให้ตุ้ยไปหา
อ๋อ
เพื่อที่จะบอกว่ากูยังรอมึงอยู่นะเพื่อนเออทำไมมึงไม่กลับมารับพวกกูทำไมปล่อยให้กูตายซึ่งใน ในชาตินั้นเราไม่รู้หรอกว่าการที่ไปของตุ้ยเนี่ยไปช้าไปนานแล้วกลับมาไหมหรือกลับมาแล้วเพื่อนตายหมดแล้วมาไม่ทันหรือทิ้งไปโดยที่ไม่กลับมาเลยอะไรเงี้ยเราไม่รู้อ่าเขาถึงแค้นเขาถึงฝังแบบใจว่ากูจะรอมึงอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตุ้ยไปปุ๊บก็เปิดกรรมเลยว่าเนี่ยคุณต้องขอเข้ามาที่นี่ก็พาไปไหว้ตามจุดต่างๆคิดว่าเรียบร้อยแล้ว
ครับครับครับ ครับ
อาจารย์ก็พูดมาคำหนึ่งบอกว่ารีบกลับไปบวชนะ
ครับ
เขาเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมต้องบวชเพราะว่าถ้าไม่บวชเนี่ยอันตรายภายในประมาณหกสิบวันเนี่ยเขาจะเอาชีวิตคุณ
อืม
ตุ้ยก็รับปากว่าจะกลับไปบวช
ครับ
ก็กลับกัน อี พี ก็ on air ไปมันก็มานั่งดูรายการตัวเองนั่งก็ยังพูดกับเพื่อนๆในกลุ่มคุยกับไอ้เบนซ์อาปาเช่ว่าเฮ้ยกูจะตายเว้ยเบนซ์ไม่ใช่กูยังไม่ได้บวชเลยเนี่ยเฮ้ยก็หารีบหาโอกาสบวชสักทีที่เขาก็นั่งคุยเล่นกัน
ครับ
จนแฟนตุ้ยอ่ะชื่อน้องแอนแบบไม่สบายใจก็ไปบวชชีให้โกนหัวเลยนะผู้หญิง
โอ้
บวชชีแทนเลยสรุปแล้วสึกออกมาก็นึกว่าตุ้ยเนี่ยจะจะโอเคจะรอดจะอะไร ก็มาประสบอุบัติเหตุขับรถมอเตอร์ไซค์ชนรถกระป๋อ
อ๋อ
เสียชีวิตคาที่ แล้วอยู่ในไทม์ไลน์หกสิบวันตามที่อาจารย์บอก
ตรงนั้นเลย
ใช่คือไม่ไม่ไม่เกินเวลาที่เขาบอกจริง ก็หลอนกันหมดเลยทั้งทีมงานอาจารย์ก็หลอนบอกโอ้โหไม่ได้อยากดังในเรื่องนี้เลย
แต่มันทำไงได้ใช่ไหม
คือ ทำนายแม่น
ครับ
แล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วเกิดขึ้นจริงมันคือการสูญเสียที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอ่ะ
ครับ
อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นจริงแล้วเนี่ยผมทำนายอะไรไปเนี่ยไม่อยากให้มันเกิดเลยสักอันหนึ่งเพราะว่าสิ่งที่ทำนายไปถ้ามันเกิดมาแล้วมันเป็นผลเสียมากกว่าผมก็ไม่ได้อยากจะแม่นนะ
ครับ
เออแต่คนนะชอบดูหมอว่าเฮ้ยเดี๋ยวจับตาดูซิว่าหมอดูคนนี้ทำนายดวงเมืองทำนาย
อืมใช่
จะแม่นไหมจริงๆแล้วหมอดูทุกคนไม่ได้อยากให้เรื่องที่มันไม่ดีมันแม่นหรอกเพราะถ้ามันแม่นมันเกิดเหตุไม่ดีไง
ใช่
พอมันไม่เกิดอู้พูดไปเรื่อย
ก็มองว่าแบบ
อ
ไม่แม่นเล
อ่าอ่า
าใช่ใช่
ยถูกไหม
ใช่ครับ
<laughs> นี่แหละคือคือเฮ้ยเขาจะเอาอะไรมาวัดนะมันต้องเกิดก่อนนะมันถึงจะแม่น
อืมต้องเกิดเรื่องก่อน
แต่ในทางของในทางของของแต่ละแต่ละหมอเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีที่เขาทำนายไปเนี่ยเขาไม่ได้อยากให้มันเกิดอ่าเขายอมไม่แม่นมากกว่าเออไม่แม่นแล้วมันไม่เกิดผลเสียหรือเสียหายเนี่ยดีกว่า
ดีกว่า
เออ
เราเราเคสที่เจอเปรตอะพี่เจอที่ไหนพี่
พี่วัดน้องกับวัดเนี่ยที่พี่พาของเคสตุ้ยไปเนี่ย คือชื่อวัดเขาย่าจอม
เขาว่าอาจอม
เขาย่าโนะกับเขาย่าจอมเนี่ยเป็นวัดที่เป็นวัดพี่วัดน้องกันสองย่าเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นเป็นพี่น้องกันแล้วคนสร้างก็เป็นพระอาจารย์รูปหนึ่งที่สร้างวัดเขาย่าโนะก่อนแล้วไปสร้างวัดเขาย่าจอม
ครับอืม
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะไม่รู้ว่าที่ไหนก่อน ข้างล่างเนี่ยมีมีมีอัฐิเป็นโครงกระดูกท่านซึ่งคนก่อสร้าง ไม่รู้ว่าเป็น เป็นพระหรือเป็น น่าจะเป็นพระหรือเป็นโยมสักคน
ครับ
ที่เขาถวาย ร่างเขาเอาไว้เป็นแบบให้คนปฏิบัติธรรมมาเหมือนไปเจริญสติไปไปดูเพื่อปลงอะปลงอสุภะอะไรพวกนี้ไปดูโครงกระดูกอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเอาร่างโครงกระดูกเขาไว้ในในป่าข้างล่างเขาย่าจอมเนี่ยต้องเดินลงจากเขาไปแล้วก็เข้าป่าป่านี่จะเป็นป่าที่เขาเขาใช้ปริวาสสำหรับพระสงฆ์ที่จะมาเข้าพิธีปริวาสกัน
อ๋อครับเข้าใจเข้าใจครับ
ครับ
เป็นป่าแบบดงดิบเลย